ส่วนนี้ก็จะเป็นของบ้านขายตามแผง สายบัวข้าวต้มมัด ชีเหล็ก ไก่ข้าวคั่ว นี่ผักหวานๆผักไส้ ผักติ้ว นะฮะ หาบเล่
ขายเถอะแม่
เดินดูหน่อยแล้วกัน แต่ละคนไม่ใช่น้อยๆนะ มาตลาดนี้รู้สึกว่าเงินมีค่าขึ้นเยอะเนาะ
10 บาท 10 บาทจ้าขึ้นบ้านคือเบิดแล้วจ้า
อืม ไป
เจ้ามามีจ้า
ตอนนี้อ่อน งามเลย
อันนี้ก็รู้สิ
ค่ะ
ดอกซากุระสิ
ค่ะ
ฮะ ดอกซากุระสิ
ดอกซากุระ แต้ว
ดอกแต้ว
งามอยู่
ค่ะ
แกงใส่ ปลากดเนาะ นี่ไข่ผำไหม
บอกไข่ผำกินไข่ผำกัน
ไม่เอานี่ไอ้เนี่ย เนี่ยกล่องเนี่ย นี่
ปล่อย
อ้วนเลยวะ กุ้งทอด โอ้ยหอมเลยว่ะ เอากินกาแฟเลย วันนี้คนจะมากนะฮะ ตลาดช่วง เสาร์อาทิตย์ ตลาดกีฬาครับ
วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ
ธรรมดาอันนี้ก็ไก่ย่างเหมือนกันแต่คนละที่นะ อันนี้ก็ไม่แถลงกันนี่ <laughs> ไม่แถลงกัน
นี่เขาจ่ายแล้วใช่ไหมรู้แล้ว
สตรอเบอรี่
เชียงใหม่นะจ๊ะของเชียงใหม่สดๆหวานๆจ้า
ว่าเราต้องย้ายแต่ช่างมาฝั่งนี้
ส้มสตรอเบอรี่ของเชียงใหม่นะจ๊ะชิมได้จ้าใหม่สดจ้า
ถ้าเป็นวังน้ำเขียวก็จะเปรี้ยวนำ
เอาให้จ่อยด้วยไหม
เอา
เอาสองกล่องไหม
อืม
เดินวนกลับมาได้ไหมคะ อีกหลายนาที
มันยังไม่แห้งดีอะค่ะ
อีกหลายคิวเหรอหรือไง
มี2 คิวค่ะ แต่ว่ามันสุกช้าเดินเล่นก่อน
มันจะทันไหมอีกอะ มาถึงก็จะไปหมดอีกนี่
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเก็บไปให้ค่ะ2 กล่องนะคะโอเคค่ะ
บ้าบินครับอร่อยเจ้านี้ครับ
ได้ได้ค่ะอย่าลืมกลับมานะคะ
ตรงนี้ผักบัว
จ้า
รถจอดอยู่ก็ดิ
นานอยู่ค่ะ มี3 คิว
ทำไมคิดหรอ
เอาไม่ออกให้ดึงด้วย
อันเนี้ยมันสด
มันยาวปวด
สตรอเบอรี่เด้อพี่ดูก่อนได้ค่ะ
เอาไปใส่ตู้แล้วตอนเย็นลงไม่แข็ง
นั่นเลย
เอาข้าวเหนียวใส่สอง
ไปนู่นแกซื้อเลยเด้อว่ะ ตรงนั้นตรงนี้ฉันบอก
นี่ช่างเต็ม ได้จ้ะ
ฉันมาฉันไม่เห็นแกเห็นนี่มันใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนี้แหละเมนาสันจะนาหลาน
เดี๋ยวไปเลย
ถุงเท่าไรยังไง
140พี่โลละนะนี่
สตรอเบอรี่
ลูกใหญ่มากแล้วไม่มีช่ำ
เนาะ
อันนี้ขายหมดวันต่อวัน
หอมมากหอมไก่ย่าง
ไก่ ไก่ย่าง
โอ้ยที่ก่อนฉันให้แกฉันซื้อแกไป10 กว่าโลฉันไปขาย
ไก่ย่างห้วยแถลงเจ้าเก่า น่ากินมาก
ก่อนได้พี่สตรอเบอรี่สดๆจ้ะ งามมาก งามจริงๆยกขึ้นดูด้วยแล้วเดี๋ยวกระแดงด้วยเราลูกใหญ่เสมอกันไม่มียัดเล็ก เหลือแค่นี้ใช่วันนี้ขายนี้แต่ข้าวอ่ะ ไม่มียัดแน่นอนเราของหนูว่ามันวันต่อวัน ไม่มีช่ำ
ผักบ้านๆเนี่ยนะ
จ้าของบ้านจ้า
แว่น หากินยากนะเนี่ย ทีเล็ก
หมูเนื้อจ้า10 บาทค่ะ
กินมั้ย สมหมู
เอานังเอาพิกกี้นี่เป็นนังเค็ม
เว้ยยังมาจีเด้อนั่นเลยจะจิโร่
ไหนคะ
สมหมูป่ะ
ก็อยาก
กินมั้ย
ต้องขายของเก่านะ ระวังตามพื้น ทำไมอ่ะ
แล้วก็พอไปขายหมดเลย
เอาหมด
ก็อยู่นี่แหละ
แล้วบ้านแกอยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้วันนี้หมู ข้าวหมูแดงป้าโถ ขายยกถุงนี่ครับนี่ ขายยกถุงเลยนี่
นั่นโลนึง500ก็เอาแล้ว
โอ้
เอาไปแล้ว
50 บาทยาย
มันเป่ง มันเป่งเนาะ
ไก่ย่าง ปลาแห้ง
มีแม่เป้งอยู่
ว้าแยมจะได้กินแล้วมั้ง
ถุงน้อยกี่บาทนะจ๊ะ
มันแล้วแต่เล็กใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่เล็กใหญ่
อันนี้ก็น่ากิน
โอ้ใส่เนาะ ขาหมูใหญ่ๆเนาะ
ปลาหมูปลากี่ชอบกินตอนนั้นจะขายฝั่งนู้น วันนี้ได้อยู่ตรงนี้นี่ค่ะ
ตรงพอดีหน้าบ้านให้น้องขาย
อ๋อ หนูไปซื้อตรงตลาด
ตลาดเหรอตอนนี้ไม่ได้เข้าตลาดแล้วค่ะก็จะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคุณ ทีนี้ค่ะ วันธรรมดาก็มีภารกิจ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องใส่ค่ะ
ไม่ต้องนะคะ
เอาแต่ผักอันนี้
เอาไอ้นี่นะคะ
ได้ ผักดองไม่เอา
มีภารกิจต้องเลี้ยงไอ้ตัวเล็ก
โอ้
เออสายเขากลับจากโรงเรียนแล้วไม่มีใครดูนะคะ
ขาใหญ่ๆนี่ขายยกขาไหมครับ
ขาขายใหญ่ๆเหรอคะแล้วแต่ค่ะ
ครับ
นี่ก็ขาใหญ่ขาเล็กเหมือนกัน350 400
อ๋อ350
แล้วแต่ขาเล็กขาใหญ่
เลือดก้อนละ5 บาทไข่3 ลูก20
ไหนเลือดมีไหม
มีค่ะ
เอาเลือดให้ด้วย
อีกก้อนก็2 ก้อนนะคะ
ค่ะสองก้อนไปเลย เดี๋ยวมัน
เลือดมันอมน้ำพะโล้ตั้งแต่เช้าอะค่ะ อร่อย ก้อนมาเริ่มเทิม
อะไร
โอ้โห
ขนมอะไร
เยอะเยอะไปหมดเลย
ก้อนมาเริ่มเทิม
เออดูดิดูดิก็80 บาทคุ้มตัวคุ้มเลย
นะ
นี่
เลือดใช่ไหม
ทั้งไอ้ขาทั้งอันนี้
ชุดนี้เท่าไหร่เราซื้อ
80
80 บาท
ขาที่ฝาเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะขอโทษค่ะ เดี๋ยวที่ฉันต้องดูก่อน
คากิ
คากิ
แล้วก็พะโล้ไส้
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
น่ากินมากครับขายขา300 400ไส้ก็มี